หมูทอดน้ำปลา หมูทำอะไรก็อร่อย คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาไปนะครับ ร้านครัวนายโหน่ง ร้านลับลับจนหาไม่เจอ ภาษาจันทร์เรียกว่าแอบ แอบก็คือหลบอยู่ชิดใกล้กันเอง นี่ครับเชฟ เป็นคนนำทางให้ตัวเป็นๆเลยทีเดียวเชียว เราไปกันได้เลย ออกเดินทางนะครับ เข้าไปในซอย ครั้งแรกที่ผมมานะครับ ผมนึกว่าคนจะพาผมไปฆ่า บรรยากาศนี่อยู่ในสวนนะครับ ข้ามสะพานไปเลย ถึงแล้วครับ ร้านครัวนายโหน่ง ที่ร้านก็จะบรรยากาศเป็นกันเองนะครับ นี่เข้ามาแล้วเหมือนบ้านแบบมาบ้านเพื่อนนะครับ บรรยากาศสบายๆ หน้าร้านเป็นซุ้มประตูทางเข้า ร้านอยู่ติดริมน้ำนะครับ นี่เป็นคลองทานน้ำไหลนะครับ นั่นนั่งสบายบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีเครื่องดื่มให้บริการอย่างดี สามารถโทรสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะครับ ร้านนี้ก็ผมมาทานบ่อยมาทานบ่อยเมนูเขามีค่อนข้างหลากหลาย นี่ครับเมนูหมูทอดน้ำปลาของเรา เป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านนะครับ จะมีเป็นจะมีเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็ซอสพริกศรีราชาให้ อันนี้สั่งเป็นไข่เจียวฟูกรอบกับหมูทอดน้ำปลานะครับ นี่แหวกเห็นกันชัดๆเลย หมูทำอะไรก็อร่อยเจ้าของร้านได้บอกไว้นะครับ นี่ครับเมนูขึ้นชื่อประจำร้านใครมาต้องสั่งนะครับ แล้วก็มีแตงกวากรอบๆเมนูเขาก็ราคาอาหารกลางๆนะครับ ไม่แพงครับสำหรับบรรยากาศหลักล้านครับวิวหลักร้อยล้านเลยทีเดียวเชียวนี่ครับเมนูแนะนำจากทางเชฟโหน่งของเรานี่เองนะครับ มีชูชีมีกระพงทอดสมุนไพรนะครับ เมนูแนะนำผมก็มาทานบ่อยนี่ครับ แบบนี้นี่เองหมูจานเบ้อเร่อเลย จานนี้นะครับบวกไข่ดาวขึ้นไปก็เป็น เจ็ดสิบบาทกินเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ เมนูนี้คำเดียวไม่เคยพอนี่ครับ ข้าวร้อนๆไข่เจียวกรอบๆนะครับอ่ะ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 กินได้ตะกะตะกามดีจริงๆ ตามด้วยแตงกวานะครับ เย็นๆสักอันสุดยอดเลยทีเดียวเชียว ใครที่หาร้านนะครับ ไม่ควรจะพลาดร้านนี้เลยทีเดียวเชียว สามารถเป็นบรรยากาศส่วนตัวนะครับ โทรจองได้เลยมาฟับเข้าไปนะครับ อ้าว ชอบคลิปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็
ครัวนายโหน่งพญาตังซอยสิบครับ